โอเคสวัสดีครับพบกับผม EmiyaSanZ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมTower of อะไรวะ Ardia โอเค หอคอยแห่งอาเดียนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบหนวดหรือชอบเล่นเพลินๆก็ ลองเล่นดูได้ เดี๋ยวผมกดเริ่มเกมใหม่ อันนี้กดตัว X หรือว่า คลิกขวาครับ ชื่ออันนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะก็ ไปอย่างนี้เลย เนี่ยน้องสาว เอาอันไหนก็ได้แล้วแต่เนี่ย ข้ามฉากเรื่องอะไร ไม่
よし。お姉ちゃん、お姉ちゃん。
ก็ผมจะกล่าวถึงย่อๆนะครับ ก็คือ เหมือนน้องสาวเนี่ยอาจจะป่วย แล้วพี่ก็ต้องตามหาเหมือนยารักษา ก็คือต้องไปไต่หอนั่นแหละ เพื่อจะเอายารักษามารักษาโรคให้น้อง
やったー。や
อะไรสักอย่าง
頑張らなきゃ。
คุณผู้ชมก็ไปหาอ่านแล้ว อันนี้ผมแบบ เล่นแบบเร่งๆให้ อันนี้ก็คือกิลนะฮะ
うーん。うーん。うーん。
ก็มาคุยกับน้องสาวเอง อ้าว เล็งไว้เมื่อกี้
お姉ちゃん。うん。よし。
うん。頑張らなきゃ。お姉ちゃん。よし。頑張ってね。
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าต้องไปไหนอะไรยังไงใช่ไหมฮะ นี่มาตรงนี้เมนูวาร์ปเนี่ย ปุ๊บเราก็เลือกไปที่กิลก่อน เพราะตามบทนะเขาบอกให้มากิล
頑張ります。頑張ります。
แล้วก็ได้บัตรมาก็ไปที่ tower เนี่ย เลื่อนขึ้นไป
これは。
ปึ๊บ
頑張らなきゃ。これは。よし。
โอเค อันนี้คือจุด วาร์ปนะ หรือว่า checkpoint อะไรประมาณเนี้ย จริงๆผมก็อยาก วันนี้ก็คลิปไม่ยาวครับ ก็จะมา จบไว้เพียงเท่าๆนี้ก่อนนะ ก็คือ เอางี้ผมจะสรุปความได้ว่า ประมาณเนื้อเรื่องเกมอ่ะ ก็คือน้องสาวมันป่วย พี่สาวก็เลยต้องแบบ เหมือนจะมาผ่านหอคอย อันนี้ก็คือเป็นหอคอยนะฮะ ชั้นแรก คือถ้าเคลียร์บทหมดเนี่ย ก็คือเราจะไปเจอบอส พอเคลียร์บอสปุ๊บ ในฉากพวกหมู่บ้านมันก็จะทำอะไรได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็จะมาแบบ ขึ้นมาไต่ใหม่ ก็ กลับบ้านไปหาน้องสาว ไปที่กิว แล้วก็กลับมาไต่หอ แบบวนไปเรื่อยๆ มันเป็นแนวไต่ tower ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ อย่างนั้นแหละ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ฉากต่อสู้ จะให้ดูหน่อย มีสู้กับหนี ถ้าคิดว่าเลือกง่ายแล้วมันจะไม่มีแพ้เนี่ย กดปุ่มเนี่ย ล้มลง พอเราแพ้มันก็จะเข้าฉากกัน cutscene อันนั้นแหละ อันนั้นเลยครับ แต่ว่าถามว่ามันแพ้ไหม ไม่แพ้นะครับ ก็คือ พอเข้าฉากนั้นปุ๊บ monster ก็เหมือนตายแล้วหายไป เหมือนเราก็ชนะมันได้อะ ก็ประมาณนั้น
やった。
โอเค ผมก็มาให้เล่นให้ดูเท่านี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ เกมนี้มันเล่นง่ายๆ มันไม่ค่อยซีนะ เอาจริงๆ <laughs> งั้นก็ขอจบตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยากเล่นเกมก่อนใครก่อนคลิปเนี่ยจะลงก็คือ เข้า Discord ผมนะครับผมจะมีช่องแจกเกมที่แปลแล้วอยู่ ก็คือผมจะ ลงในนั้นก่อน คิดว่า แล้วค่อยมาลง YouTube อีกทีนึง โอเคเนาะ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
But you feel like home. Love you give it lifts so high. I'm dying for it. I'm dying for it. And I can't let you go. Hide away, hide away from me. Hide away, hide away from me. Hide away, hide away.